สวัสดีค่ะ วันนี้เราขอพื้นที่ในการประกาศขายที่ดินกันนะคะ เป็นที่ดินในจังหวัดราชบุรีนะคะ อยู่ในตัวเมืองนะคะ หนึ่งไร่ค่ะ ราคา สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ เป็นแปลงสุดท้ายนะคะ ในบริเวณพื้นที่นี้นะคะ ขายไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแปลงสุดท้ายนะคะ หนึ่งไร่นะคะ ที่ดินนี้นะคะ สาธารณูปโภคครบนะคะ แล้วก็พื้นที่นะคะ ไม่เป็นที่ตาบอดนะคะ มีถนนสาธารณประโยชน์นะคะ เข้าถึงที่ดินเลยนะคะ และเข้าซอยเพียง หกร้อย เมตรนะคะ จากถนนมนตรีสุริยวงศ์นะคะ ซอยถัดจากซอยที่ดินนะคะ ก็จะไปออกถนนบายพาสได้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเข้าในเมืองราชบุรีได้เช่นกันนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากโรงเรียนเบญจมราชูทิศนะคะ เพียง หนึ่งจุดสี่ กิโลนะคะ ในบริเวณแถวนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านพักที่อยู่อาศัยโดยส่วนมากนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ แปลงที่ดินก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็ไม่ได้ทำการใดๆเลยนะคะ แล้วก็ที่มันก็เลยมีหญ้ามีต้นไม้ขึ้นนะคะ ตรงพื้นที่สีเขียวตรงนี้เลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ในแปลงนี้นะคะ ก็เหมาะกับการ สร้างที่อยู่อาศัยนะคะ พื้นที่แปลงนี้นะคะ ถ้าสร้างที่พักอาศัยนะคะ สร้างบ้านนะคะ ก็จะมีพื้นที่นะคะ ในการปลูกต้นไม้ ในการทำสนามหญ้า ในการที่จะเอาไว้เดินออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ ก็จะเพียงพอต่อการใช้สอยนะคะ เลื่อยเป็น ห้องพักนะคะ อพาร์ตเมนต์ให้เช่านะคะ อะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าเป็นอุตสาหกรรมเล็กๆนะคะ ผลิตน้ำดื่ม ผลิตเบเกอรี่นะคะ เพราะว่าสามารถที่จะส่งในตัวเมืองได้เลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่แปลงนี้นะคะ อยู่ในเมืองนะคะ ก็จะสะดวกกับการ จัดจำหน่ายนะคะ กับการขนส่งนะคะ จะสะดวกมากเลยค่ะ นี่นะคะ เสาหลักเขตนะคะ ของที่ดินนะคะ ด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ไปชนกำแพงนะคะ ไปชนกำแพงด้านนู้นเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะชนที่บ้านหลังคาสีเขียวเลยนะคะ สุดขอบที่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าสนใจดูที่ดินนะคะ ก็ติดต่อมาตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือท่านใดนะคะ ต้องการหาซื้อที่ดินนะคะ หรือว่าต้องการขายที่ดินนะคะ เรียกใช้บริการเราได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ